ถ้าไม่อยากนะครับได้โดนพระเก๊เนี่ยจะต้องตั้งใจนะฮะดูคลิปนี้ให้ดีๆนะครับ พระขุนแผนรุ่นนี้นะฮะถามว่าเก๊เหมือนไหมสำหรับผมนะสำหรับผมนะเก๊ไม่เหมือนเลยนะฮะไม่เหมือนแม้แต่นิดเลยนะครับ ทักษะการดูที่สำคัญเนี่ยเวลาเราหยิบพระขุนแผนรุ่นนี้มานะครับเราจะต้องทำความเข้าใจนะฮะว่าเป็นพระกุสมัยอยุธยานะครับการดูพิมพ์การดูพุทธศิลป์นี่สำคัญมากนะครับสำหรับคนที่ดูเป็นก็จะง่ายเลยนะฮะลักษณะพระเห็นไหมครับ นั่งมารวิชัยแล้วสวยงามมากมากเห็นไหม เนี่ยเวลาเราดูไม่เป็นเลยเราหยิบขึ้นมาเนี่ยพระเนี่ยครับทักษะสัดส่วนหน้าอกนะครับการวางมือเนี่ย เห็นไหมครับว่าทักษะพระการดูพิมพ์เนี่ยค่อนข้างสมมาตรนะฮะพระสมมาตรมากนะครับนี่แค่ดูแค่เผินๆว่าพระจะต้องสวยและสิ่งสำคัญจะต้องมีเสน่ห์นะครับเห็นไหมครับอันนี้ดูเบื้องต้นนะครับเห็นไหมครับ ดูเบื้องต้นเนี่ยพระมีเสน่ห์นะครับนี่นะฮะเรายังไม่ต้องลงลึกมากๆนะครับสำหรับจะลงลึกมากๆเช่นนะฮะเราส่องดูเนื้อเห็นไหมครับ เนื้อเนี่ยฮะมีความละเอียดนะฮะและมีกรวดเห็นไหม เนื้อมีความละเอียดและมีกรวดเห็นไหมครับนี่นะฮะ มีความละเอียดมีกรวดนะเนื้อเนี่ยจริงๆนะเหมือนขุนแผนใบเสมาเลยนะเออเหมือนขุนแผนใบพุทราเลยนะบางองค์เนี่ยเห็นไหมครับ เห็นไหม ดูเนื้อดีๆนะเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมครับ ทักษะการดูเนื้อเนี่ยสำคัญมากนะครับเห็นไหม จริงๆพระเนี่ยเป็นพระที่สร้างอายุไม่ได้ห่างกันนะครับพี่ๆนะ ต่อมานะครับเวลาเราดูนะฮะนอกจากดูความมีเสน่ห์ของพระเนี่ยซึ่งซึ่งจะต้องทำความเข้าใจนะและต้องเห็นพระเยอะๆนะครับ ทักษะต่อมาเวลาเราส่องเข้าไปในเนื้อนะฮะจะเห็นว่านะฮะ พระขุนแผนรุ่นนี้นะครับเป็นพระที่นะครับลงชาตินะไม่อยากจะบอกเลยเนี่ยบอกก็ได้อืม ถ้าเราดูเนี่ยนะฮะของเก๊เนี่ยนะครับมันจะไม่มีนะพระแท้ส่วนใหญ่นะมักจะมีชาติแดงๆนะฮะ ชาติแดงๆนี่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 ฮะ นี่ นี่ฮะ พระเนี่ยจะมีชาติและชาติเนี่ยนะซึ่ง ชาติเก่ากับชาติใหม่ยังไงยังไงก็ไม่เหมือนกันนะถ้าคนที่ดูชาติเก่าแดงๆอย่างเงี้ยเป็นนะก็สามารถที่จะช่วยเสริมทักษะนะครับสำหรับการพิจารณาพระองค์นั้นได้มากๆครับเห็นไหมเนี่ย เห็นไหม มีคราบน้ำหมากนะพระองค์นี้ห้อยมานะมีคราบน้ำหมากเห็นไหมครับเห็นไหมแห้งนะ คราบน้ำหมากแห้งๆอย่างนี้อย่างนี้นะครับนี่เห็นไหมมีชาติปนด้วยนะก็จะทำให้ดูง่ายขึ้นนะครับสำหรับธรรมชาติในพระนะต่อมาสิ่งสำคัญที่อยากจะแนะนำเลยนะครับเวลาเราส่องเนี่ย พระเนี่ยนะครับเวลากดออกจากบล็อกเนี่ยมันจะมีส่วนคมนะเห็นไหมเนี่ย เส้นแตกอย่างเงี้ยนี่คมมากๆนะเวลาเราเอาพระองค์นี้ไปถอดเส้นแตกตรงนี้มันจะไม่คมแล้วนะมันจะทู่นะมันจะไม่สวยนะทักษะแขนอย่างเงี้ยนะครับแขนที่เกิดจากพิมพ์เนี่ยมันจะคมนะฮะเห็นไหมคมนะ เห็นไหมเส้นแตกอย่างเงี้ย เส้นคมๆอย่างเงี้ยที่มันเกิดจากบล็อกนะครับเวลาเราเอาผ้าองค์นี้ไปถอดเส้นพวกนี้มันก็จะไม่มีละมันก็จะทู่ๆนะถามว่าเอ่อเป็นตำหนิให้ดูได้ไหมนะฮะเวลาเราไปถอดเนี่ยคนไปถอดเนี่ยนะครับ เมื่อถอดแล้วไม่คมเนี่ยมันก็ เซาะพิมพ์นะพิมพ์ก็จะเพี้ยนนะทำให้ลักษณะพุทธศิลป์หรือความสวยงามเนี่ยศิลปะสมัยอยุธยาจริงๆเนี่ยมันจะเพี้ยนนะพิมพ์ก็จะเพี้ยนไปเลยเช่นนะไปถอดปุ๊บ ไปถอดไปถอดอุ้ยพระไม่ลึกนะไม่ลึกไม่ค่อยคมเหมือนของแท้นะก็ไปเซาะนะซึ่งเมื่อไปเซาะพิมพ์ปุ๊บนะพุทธศิลป์เนี่ยความโค้งความเว้าความคอนะคอเส้นอย่างเงี้ยมันก็จะหายไปนะครับทำให้เสน่ห์หรือความงดงามของช่างที่เขาแกะเนี่ยมันหายไปทำให้ดูง่ายทำให้พระองค์นั้นมันเก๊นะนะนี่นะนี่ อันนี้ก็เป็นขุนแผนนะจริงเป็นขุนแผนที่ใช้อ่าถ้าเราหาขุนแผนใบอ่า ใบพุทรานะกูวัดใหญ่ไม่ได้อะไรเนี่ย เราก็หารุ่นนี้มาแทนได้นะเขาเป็นคำกล่าวของเซียนพระโบราณนะนี่นะครับนี่นะครับ